ชายาสะนาคาพุทธาเชตวามาลังสาวัตานังจตุสัจจาสพังละสังเยสปิวิงสุนวราสภา,าตันหาการัทายพุทธาอัทวีสตินายกาสาเพปฏิทิตามไมหังมัทธเกเตมุนิสาลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธมูทวีโลจเนสังโคปฏิทิตโตไมหังอูเลสัพพะ นาตากโลหาทเยเมอนุรุตโตสาลิปุนโตจทัทากินโกทันโยปิติคาคาสมิงโมคะรา,าโนจาัวามะเกทักคินีสาวะเนไมหังอาสุงอนันตาราหุโลกสัสโปจากมหานาโมอุทาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิติคาคัสมิงสุริโยวาปะพันกโล นิสินนโนซีดีสัมปันโนโสทิตโตปูนิปุงคโวกุม,มารก,กัสโปเทโลมาเหสิจันติมาวาทโกโซไมหังวาทาเนนิจังปฏิทาสิกคูนากาโลปุนโนอังคุลีมาโลจากอุปาลีนันจาสีวลีเทลาปัญจะอีเมชาตะนาราเตติลกามะมะเซสาสิติ มหาเถระวิชิตาชิตนะสาวนากาเอเตสิติมหาเถระชิตาวน,นูชินูสากาชลันตาศีสะเตเนชีนะอันคามัคเคสุสันติตาละตานางปุละโตอาศิชักิเมเตตะเมตาสุกากังทักชักคังปัตทักโทอาศิวาเมอังคุงลีมาละกังทักขาโมละมัต ติดอันตันจ่าอาณานอานานาทิยาสุกตะกังอากาเสฉัดนะยังอาศีเสสาปากาลาสันติตาชีตานานาวะลาสังนุกตาสตปากาลังกาตาวตาปิตาทัสสัชตาพาหิลตันตุปะทวาอาเสสาวินายังยัตุอาันตชีนะเตวชัจา วัสตโตเมสกิเตนะสัทธาสามพุทธ,ธปัจเจนะชิตะชินะปัจฉราลามาัถวิวิหารติมหิระตะเลสัทธาปาเลตุมังสัพเพเตมหาปุริาาสาภักษาอิเจตามะวะ มันโตสุขโตรักสุรโขชีนานุภาเวนะชิตุปัทโวสัพพมานุภาเวนะช,ชิตาลิสังโคสังคารุภาเวนะชิตันจะลาโธสันทัพสันทับมานุภาวะปาณิโตจะรามิชินะปัจฉเจสิปาหุงสาฮสามัญทิมินตสาวุธันตังขีเมฆาลังอุทิตโครชาชเสนามารัง ธานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวันตุเตชยมังคารานิมาลาติเลกามะพิญุชนิตะสัพพารติงโมลามปานานละวะกะม,มัขะมัตทะยักขังขันตีสุทันตะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภาวันตุเตชยมังคารานิ นาลาคิลังคาฉะวาังอติตตะมัจจะภูตังทาวะคิจกะกามาสานิวะสุทธาลุตันตังเมตตามสุสเสกะวิธินาชิตวามนินโทตันเตชะสาภา,าวันตุเตชัยามังคาลานี้ อุกิตะคะมาัธิหัตถะสุลทาลุนาตังทาวันติโยชานะปัดถังคุริมาสละวันตังอีทีชิสขังจะมโนพิชิตวามุนินโทตันเตชะจาภาวันตุเตชยมังคารานิกัตตตวากัทามุทลงอิวะคำพิธินาจินญายะทุวะถาวะจานังชักนะกายะ มัตเทสันเตนะโสมาธิวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยามังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจากะวาทะเกตุงวาทาพิโรจิปิตะมะนังอักติอันทะคูตังปัญญาทปทีปะชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยามังคลานินันโทปนันทะทุ ชักังวิภูทังมหิติงปูเตนะเถระภูชัคเคนะธามาปยันโตอีทูปัสเทสะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวันตุเตชยมังคารานทุกขาหะพิถุภูชัคเคนะสุนทะ หาทัต t h พาละหามังวิสุธิชุติมิธิภากาฤฤริยานังยานาคาเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยามังคะลานิเอตาปีพุทธะาชาักมังคลังอัตคาถายโยวาจวาจนโนุทินาทิเนสารเตมาทันติชิตวาเนกะวิวิธานิจุมปาถาวานิมมขังสุขังอาทิคามยะละโลจับันโล มหาการุณิกนาโถหิตายสัพพะปานินางปุตะเยตะวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพทิมุทธมังเอเตนะสัพธะวัชเชณหตุเตชยมังคลังชัยันโตภูริสชาเดก,ก,กักยานังนัตถิวัฒโนเอวังตวังชิชว,ชวิทยโยหะหิชัยยสุชัยมังคะเล ปะลาหิตะปะลังเกสีเสปะทาวิโุคะเลอาพิเศษเยสภาพุทธานังอคขับปโตโตปโมทัติสุนัขัดทางสุขมังคาลังสุปปาตังสุหมุติตังสุขโนสุนสมุขัโตจะสุยิคลังพระระหามาจาริสุ ปักข no ีนังกัมยะมะกัมมากวาจากกัมมังปัทขีนังปัทขีนังมนุกัมมังปทิจีเตปัจักีนาปัทขีนากตะวะนะสะพันเตเตปัทขีนาพระวันตูสัพมังคลังและขันตูสัพเทวตาสัพ้าพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติพระวันตูเตพระวันตูสัพมังคลังและขันตูสัพเทวตาสัพัฒมานุภาเวนะสัทโธสัทธาโสติพระวันตูเตพระวันตัส ภาวัตตุสภามังคลังและขันตูสพเทวตาสัมภสังขารภาเวนะสทาโหติพาวันตเตยาเทวตาสติวิหารัสวาสินีถูกเปคะเลโพธิตะเลอหิงตาหิงตาธรรมมานทานีนะพาวันเตภูชิตาโสชิงกะโรเจสจะวิหารามันทะเลเทลาจมัทานาวกาะจะพิกโวจารามิกาการะปัส ตีบุบสะสคา,ามาจาเทสาพิคมาจากอิสราสัมปานานุภาทุก,กิตาพระวันตุเตชะลาหุษาเยปิจะอัถาสัมภาวะสังเสชะทัชาตาอาัาโวปะปาติกานิกายีนางธรรมมะวะังปฏิจเตสัมเพปิทุกขะ ภาษากาโลตุสังขยังธาตุจิตังส,งสงัตตังธรรมูธรรมะธาราจปุคขาลาสังคโฆหูตุสัมมาโคไวัตถายะจหิตายะจัอาเกสละขันตุสัพพัตธรรมูมสัมเพปิปะหาเจนนิยวุติิงสัมมาปุญญณณธรรมีอริยป,ปะเวติเตปัสสัทธาโสตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสนีธรรมะบะธาโรปวัประเวชนโตกาเลเทโวปาวสันสตุวติภารยสัตานางสันติงเมตุเมทันติงมาตาปิตาจะอารถาชังนิจังรักขันตูปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะทังรักขันตูสภะทาทุกขปัตตาจะนิทุกกา พยาตัดตาจานิพญาโสกปับตาจานิโสกาหตูสัพเพติปานิโนเอตาวตาอะจะอมเหสิสัมภตังบุญญาสัมปะทางสัพเพเทเว,วานุโนทันตุสัพสัมปติทิชยาทานางททันตุสัทธายาสีสังลักตูสัพทานภาวนาดิตานะหตูสขัดชันตุ เทวตาคาตาสัพเพพุทธาพร,รับปตาปัจัยกายรัจจายัางสัพพลังอาราหันตานาจัจเตเชีนะรักขังพันธามิสัพพโุโธโหตูสัพพังสุมังคาลังรักขันตูสัพพะ ทวตาสัมภะพุทธานุภาเวนะโสถิโหตินิรันตารังสัโหตุสัพพังสุมังฆารังและขันตุสัพพะเทวตาสัมภะธรรมานุภาเวนะโสถิโสตมินิรันตารังโหตุสัพพังสุมังฆารังและขันตุสัพพะเทวตาสัพพสังคารุภาเวนะโสถิโหตินิรันตารัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพยียรและอนุภาพแห่งการบูชาพาระรัตนาตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสดมนพระสูตรพระประดิษฐและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยทางปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถ้ยเทพทเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธทยายหมดและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วบทธรรมเนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเดยนยอดเศรษฐีเดยนวัดครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประลิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการด้วยเธอ